Good morning everyone ค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับสื่อการสอนวิชาทักษะภาษาอังกฤษนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ การเรียนการสอนวันนี้นะคะ ก็จะเรียนกับครูน้ำเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปการเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นการทบทวนบทเรียนแล้วก็สรุปเนื้อหาบทเรียนในหนังสือ Get What ของป.5 เนาะให้นักเรียนเตรียมหนังสืออุปกรณ์ขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะการทบทวนเนื้อหาบทเรียนในวันนี้เราจะไปเริ่มจากบทเรียนแรกเลยนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวค่ะนักเรียน เป็นการพักผ่อนแล้วก็เป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนมา ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้ดูคลิปนี้เนาะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้หนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดในการทบทวนนะคะ นักเรียนจะได้ลองเปิดดูไปพร้อมๆกับครูน้ำแล้วก็ได้ลองฝึกอ่านประโยคนะคะ เป็นเหมือนการทบทวนไปในตัวด้วยค่ะ การเข้าทบทวนบทเรียนในวันนี้นะคะครูน้ำจะเริ่มจากบทเรียนแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย open your book at page 4 เปิดหนังสือไปที่หน้า 4 เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้าที่ 4 แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเห็นรูปภาพนี้นะคะ นักเรียนลอง look at the picture ค่ะ มองไปที่รูปภาพ นักเรียนจำได้ไหมว่ารูปภาพนี้คือรูปภาพบทเรียนเกี่ยวกับอะไร รูปภาพนี้เป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับ Around the world เนาะที่ครูน้ำเคยเล่าไปในคลิปแล้วว่ารูปที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นรูปเด็กๆนะคะกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลโฮลีในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองพุทธภารทีในประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ ซึ่งครูน้ำเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า เทศกาลนี้ประเพณีของประเทศอินเดียเขาเหมือนแบบเป็นเทศกาลสาดสี ถามว่าใกล้เคียงกับเทศกาลบ้านเราประมาณไหนก็จะเป็นเหมือนพวก เทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะ แต่ทุกเทศกาลก็ล้วน มีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาของแต่ละประเทศด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Around the world วันนี้นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าเราได้เรียนบทเรียนนี้ไปเกี่ยวกับอะไรกันบ้างค่ะ เมื่อนักเรียนดูรูปภาพแล้วนะคะ ให้นักเรียน open your book at page 6 ค่ะ next page ก็คือเปิดหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ทีนี้ครูน้ำมีคำถาม ก่อนที่จะเข้าบทเรียนและทบทวนบทเรียนในวันนี้ Do you know any countries and their flags? นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับประเทศแล้วก็ธงของแต่ละประเทศของพวกเขาไหม นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าธงแต่ละประเทศมีลักษณะอย่างไรสีอะไร และธงแต่ละประเทศนั้นน่ะเป็นประเทศของอะไรกันบ้างค่ะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันและนักเรียนลองดูในหนังสือกันนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือมาในหน้านี้แล้ว นักเรียนบางคนร้องอ๋อจำได้แล้ว แต่ธงมีตั้ง10ประเทศธงมีตั้ง10ธงนักเรียนจำได้หรือเปล่าว่ามี ประเทศไหนบ้าง เดี๋ยวครูน้ำ พูดเกี่ยวกับประเทศให้นักเรียนฟังก่อนแต่ยังไม่บอกนะว่าธงนั้นเป็นธงของประเทศไหนบ้างค่ะ The United Kingdom ประเทศไหนคะ ประเทศอังกฤษ The United States ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา Mexico ก็คือประเทศเม็กซิโก Colombia ก็คือประเทศโคลัมเบียค่ะ Brazil ก็คือประเทศบราซิลค่ะ France ก็คือประเทศฝรั่งเศส Italy ก็คือประเทศอิตาลี สเปนก็คือประเทศสเปนค่ะ Russia ก็คือประเทศรัสเซีย China ก็คือประเทศจีน ทั้ง10ประเทศเนี่ยนักเรียนน่าจะจำความหมายของแต่ละประเทศได้อยู่แล้ว แต่นักเรียนจำเกี่ยวกับธงของแต่ละประเทศได้ไหม ถ้านักเรียนจำไม่ได้ครูน้ำจะพาไปทบทวนในเรื่องของสีธงสัญลักษณ์ธงแล้วก็ไปดูกันค่ะ ว่าธงแต่ละประเทศคือประเทศอะไรกันบ้างค่ะ นักเรียนลองดูรูปภาพแรกซินักเรียนจำได้ไหมว่าประเทศนี้คือประเทศอะไร บราซิลก็คือประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ ก็จะในธงก็จะมีในเรื่องของรูปดาวเนาะ เป็นเหมือนโลกแล้วก็รูปดาว นักเรียนสามารถไปค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับความหมายของแต่ละประเทศเกี่ยวกับธงได้นะคะ ไปดูรูปภาพที่2กันเลย โอ้ยประเทศนี้ง่ายมาก เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่ค่ะ คือประเทศ China ก็คือประเทศจีนนะคะ ก็จะเป็นดาว5ดวงแบบนี้สีแดงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนพื้นเรียบๆเนาะของประเทศจีน ต่อไปประเทศนี้ค่ะ นักเรียนจำธงประเทศนี้ได้ไหมคะ คือประเทศ โคลัมเบียค่ะ ธงสีนี้นักเรียนจำได้หรือเปล่า ว่าเป็นประเทศ ฟรานซ์ก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ สำหรับธงประเภทนี้3สีนี้นักเรียนจำได้ไหม ประเทศไหนยังไม่ได้ตอบคะ อิตาลีก็คือประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ ประเทศนี้มีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ คือประเทศเม็กซิโกนะคะ ประเทศนี้ก็คือประเทศเม็กซิโกค่ะ สัญลักษณ์ก็จะมีให้เห็นเป็นโดดเด่นเลยค่ะ ต่อไปธงสีนี้บางประเทศก็คล้ายๆกันนะนักเรียนต้องแยกสีธงลักษณะธงให้ออกนะคะ อันนี้ประเทศ Russia ครูน้ำเคยสอนไปแล้วเราไม่อ่านว่ารัสเซีย คนไทยชอบเรียกว่ารัสเซีย แต่ภาษาอังกฤษเราอ่านว่า Russia ก็แปลว่าประเทศรัสเซียนั่นเองค่ะ ประเทศนี้ไม่ยากไม่ยาก ประเทศนี้ได้แก่ประเทศสเปนนะคะ อันนี้ค่ะไม่ยากเลยเป็นประเทศที่ ไม่ได้อยู่ใกล้เรามาก แต่เป็นประเทศที่เราควรให้ความสนใจมากๆค่ะ คือประเทศ The United Kingdom ก็คือประเทศอังกฤษนะคะ ไม่อ่านว่า the นะ ฟังใหม่นะ The United Kingdom นะคะ การอ่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับประเทศนี้ค่ะ คือประเทศ The United States ก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือ ประเทศที่ มีทั้งในเรื่องของการค้าเศรษฐกิจที่ดีมากนะคะ นักเรียนพอจำธงได้แล้วใช่ไหมวันนี้นะคะ เหมือนเป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะพูดเกี่ยวกับชื่อประเทศได้ แต่อาจจะลืมในเรื่องของสัญลักษณ์ธงไปนะคะ เราก็ต้องจำในเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ธงด้วยนะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียน open your book at page 7 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่หน้าที่ 7 กันเลย ในหน้าที่ 7 ในวันนี้นะคะ นักเรียนครูน้ำจะพานักเรียนนะคะ ไปทบทวนประโยคในบทเรียนในเรื่องของ Around the world ค่ะ วันนี้ครูน้ำก็ยกตัวอย่างประโยคมาง่ายๆ เป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และก็พูดได้ในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคกันเลยค่ะ ว่ามีประโยคอะไรกันบ้างค่ะ ประโยคแรกนะคะ วันนี้เราพูดกันเกี่ยวในเรื่องของ Around the world ไปแล้วนะ ทีนี้มันจะมีในเรื่องของการใช้คำถามนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของแต่ละประเทศแล้วเราจะมาตอบกัน มาดูคำถามแรกที่ครูน้ำใช้ถามนักเรียนก่อนนะคะ ก็คือเป็นคำถามง่ายๆเลยก็คือ When is your birthday? When is your birthday? นะคะ ก็คือเป็นการถามว่าคุณเกิดเมื่อไหร่อะคำถามนี้เป็นคำถามแรก ๆ เลยตอนที่เราเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคำถามที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เวลาการตอบนะคะ นักเรียนสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบ หรือนักเรียนจะตอบ Is it in June? Is it in January? การใช้เดือนเนี่ย เราจะใช้การตอบคือการใช้ in นะคะ แล้วก็ตามด้วยเดือนเกิดของนักเรียนนั่นเองนะคะ ไหนนักเรียนลองตอบครูน้ำสิ When is your birthday? นักเรียนเกิดเดือนไหนกันบ้างคะ Is it in June? Is it in July? Is it in October? นักเรียนก็ลองฝึกตอบนะคะ เป็นประโยคแรก ๆ ที่เราได้เรียนกัน วันนี้เราก็นำมาทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ ประโยคที่สองค่ะครูน้ำถามนักเรียนว่า What day in June? แล้ววันอะไรล่ะในเดือนมิถุนายนพอนักเรียนตอบเดือนมาแต่ครูน้ำอยากรู้เกี่ยวกับวันที่ที่นักเรียนเกิดนะคะ นักเรียนก็คือวันไหนคะ It is on the 15th of June ก็คือวันที่ 15 เดือนมิถุนายนอ่ะเดี๋ยวครูน้ำจะลองถามนักเรียนนะ แล้วนักเรียนลองตอบครูน้ำซิว่า It is on the แล้วตามด้วยวันที่ of เดือนอ่ะ ตามด้วยวันที่แล้วก็ of เดือน เดือนไหนกันบ้างคะอ่ะครูน้ำจะถามอีกรอบค่ะ What day in June? It is on the of เดือนอะไรนักเรียนก็ใส่ไปนั่นเอง มีการตอบคำถามหลากหลายนะคะ นักเรียนสามารถนำประโยคอย่างอื่นมาใช้ได้ไม่ว่ากันค่ะ ต่อไปประโยคคำถามนี้ค่ะ เป็นการถามเกี่ยวกับ born born ก็คือการเกิดนะคะ Where were you born? คุณเกิดที่ไหนคำว่าที่ไหนจะต้องเป็นสถานที่ ทีนี้มันจะเริ่มเข้าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่แล้วนะคะครูน้ำอยากให้นักเรียนตอบออกมาเป็นชื่อประเทศนะคะ การตอบก็เช่น I was born in จุดจุดจุดประเทศไหน อย่างเช่นครูน้ำเกิดที่ประเทศไทยครูน้ำก็จะบอกว่า I was born in Thailand ก็คือฉันเกิดในประเทศไทย มีนักเรียนคนไหนเกิดที่ต่างประเทศไหม นักเรียนก็สามารถใช้ชื่อประเทศนั้นได้เลยนะคะ ไหนนักเรียนลองตอบครูน้ำสิ Where were you born? I was born in แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ประโยคที่ครูน้ำให้ก็ง่ายๆมากเลยนะคะ นักเรียนลองฝึกทบทวนบทเรียน แล้วก็ลองสรุปเนื้อหาบทเรียนด้วยตัวเองนะคะ หรือจะฟังคลิปครูน้ำแล้วก็ลองนำมาพูดทบทวนอีกหนึ่งรอบก็ได้ค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะครูน้ำก็ต้อง ขอให้นักเรียนตั้งใจ ทบทวนหนังสือเนาะภาษาอังกฤษไม่ได้อ่านอะไรมากเลยแค่ทบทวนประโยคนะคะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้อง time to say goodbye ค่ะ แล้วเรามาทบทวนกันในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ goodbye ค่ะ